อาการป่วยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับไม่ว่าเราเนี่ยจะป่วยในเรื่องของอะไร ป่วยในเรื่องของร่างกายธรรมดาปวดหัวตัวร้อน หรือว่าเราเนี่ยป่วยทางใจนะครับอย่างเช่นโรคซึมเศร้าครับมันก็เป็นสิ่งที่อันตรายพอสมควรนะครับไม่ว่าเราเนี่ยจะเป็นคนธรรมดาหรือเป็นดารานะครับอย่างน้องนิวนิวนะครับก็จากข่าวเนี่ยเขาแจ้งมาว่าทางน้องนิวนิวเนี่ยมีการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเรื้อรังมาค่อนข้างนานแล้วนะครับก็คือล่าสุดเนี่ยพบว่าน้องนิวนิวเนี่ยสลบอยู่ในบ้านครับจนหน่วยกู้ภัยเนี่ยจะต้องเข้าไปช่วยใส่ออกซิเจนแล้วก็ปั๊มชีวิตเนี่ยเข้ามาได้นะครับตอนนี้น้องเขาก็พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับก็ไม่ได้สลบอะไรแล้วนะครับก็น้องเขาเนี่ยฝากมาขอโทษว่าเออเนี่ยขอโทษด้วยหนูเหนื่อยจริงๆเพราะว่าหนูเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับสภาพร่างกายเราเนี่ยสำคัญสภาพจิตใจเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับหลายๆครั้งนะครับคือค่าสังคมนิยมนะครับคือตัวผมก็เป็นนะครับแบบถ้าเราไปหาจิตแพทย์เนี่ยจะมองว่าไอ้นี่บ้าไอ้เนี่ยแบบโอ้โหมีความผิดปกติทางจิตหรอนู่นนี่นั่นคือคนที่ไปพบจิตแพทย์ครับไม่ใช่คนบ้านะครับเขาอาจจะแบบ ประสบความเศร้าในชีวิตหรือว่ามีเหตุการณ์ที่แบบร้ายแรงในชีวิตก็เลยอยากจะไปปรึกษาหรือเขาอาจจะไม่ได้ป่วยแค่ได้แค่อยากไปฟังคำปรึกษาที่ดีๆนะครับเพราะฉะนั้นค่านิยมที่แบบว่าถ้าเกิดว่าเราเครียดแล้วไปหาจิตแพทย์แล้วจะกลายเป็นว่าเราเป็นบ้าเนี่ยค่านิยมตรงนี้ผมอยากให้เปลี่ยนนะครับเพราะ ความจริงอ่ะอาการป่วยอ่ะมันก็มีรุนแรงกับไม่รุนแรงเนาะถ้าเกิดว่ามีค่านิยมว่าเอ้ยอย่าไปอย่าไปถ้าไปแล้วจะเป็นบ้าอย่างเงี้ยสังคมจะมองว่าเราเป็นบ้าอย่างเงี้ยมันทำให้เราเนี่ยไม่ได้รับการรักษาครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่รับการรักษาเนี่ยแน่นอนครับอาการมันอาจจะเพิ่มขึ้นเลยครับผมมองว่านะครับจุดเนี้ยเราอะสังคมเนี่ยสมควรยอมรับได้แล้วนะครับว่ามันคืออาการป่วยกลางแบบหนึ่งและการที่เราเนี่ยไปพบจิตแพทย์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราบ้าไม่ได้ความว่าเราเนี่ยเป็นคนที่อันตรายเราเนี่ยแค่เลือกทางรักษาหรือว่าเราเนี่ยแค่เลือกทางชี้แนะจากผู้ที่เชี่ยวชาญเท่านั้นเองนะครับซึ่งจุดเนี้ยผมมองอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับมองยังไงครับว่าแบบ โลกมันมาถึงสมัยนี้แล้วเนี่ยเราจะมองว่าการไปพบจิตแพทย์เป็นเป็นบ้าอีกเหรอมันไม่ใช่นะครับผมค่อนข้างเถียงเพราะมันทำให้เราเนี่ยไม่ได้รับการรักษาครับเพื่อนๆมีความเห็นยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับน้องนิวนิวเนี่ยเขาพ้นขีดอันตรายแล้วครับ